ทำไมคนต้องเลี้ยงแมวสักครั้งในชีวิต หนึ่งก็เพราะว่าแมวนั้นเปรียบเสมือนยาวิเศษช่วยบำบัดความรู้สึกได้นั่นเอง แมวเป็นสัตว์เลี้ยงที่ช่วยให้คนสามารถผ่านพ้นช่วงเวลายากๆของชีวิตไปได้ อย่างเช่น หลังจากการสูญเสียคนรัก โดยการพูดคุยปัญหากับแมว เพราะว่าแมวนั้นจะไม่ซ้ำเติมความผิดพลาด แมวจะรับฟังทุกคำพูดอย่างตั้งใจ ดังนั้นแมวจึงเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยในการบำบัดที่จะทำให้ความเจ็บปวดภายในหายไปได้อย่างน่าอัศจรรย์นั่นเองครับ สองก็คือช่วยลดโอกาสเสี่ยงการเป็นโรคหัวใจวายนั่นเอง มีการพบว่าการเลี้ยงแมวทำให้ระดับความเครียดน้อยลง เช่นเดียวกับการลดโอกาสเสี่ยงต่อการเป็นโรคหัวใจวายได้สูงถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว สามก็คือช่วยกระตุ้นไอเดียความคิดสร้างสรรค์ โดยมีการพบว่าผู้ที่เลี้ยงแมวนั้นเป็นคนที่เปิดเผยอ่อนไหวและมีความคิดนอกกรอบมากกว่าผู้ที่เลี้ยงสุนัข ซึ่งนิสัยของแมวก็มีส่วนในเรื่องนี้ด้วยนั่นเองนะครับ สี่ก็คือแมวเป็นเพื่อนเล่นกับเด็กๆได้ จากการศึกษาพบว่า แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของเด็กที่อาศัยอยู่กับแมวมักจะระบายความรู้สึกกับแมวมากกว่าเพื่อนหรือพ่อแม่ ในขณะที่เด็กอีกกว่า แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เห็นแมวเป็นเพื่อนสนิทที่สุดของตัวเอง ห้าก็คือการเลี้ยงแมวช่วยลดความรู้สึกหดหู่ เนื่องจากความรักแมวนั้นเป็นความรักที่ไม่มีเงื่อนไข และความรักนี้เองที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าแมวสามารถช่วยลดความรู้สึกหดหู่ ความรู้สึกกังวลหรือความรู้สึกกดดันได้นั่นเองนะครับ หกก็คือแมวช่วยเด็กออทิสติกได้ เด็กออทิสติกที่อยู่กับแมวมีแนวโน้มที่จะพูดคุยสบตาและก็ยิ้มมากกว่าเด็กออทิสติกทั่วไป นั่นเป็นเพราะว่าความอ่อนโยนของแมวสามารถเข้ากับเด็กๆเหล่านี้ได้ดีนั่นเองนะครับ เจ็ดก็คือการครางของแมวช่วยรักษาโรคได้ เนื่องจากการครางของแมวนั้นจัดอยู่ในช่วงความถี่ ยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์ ซึ่งเป็นช่วงความถี่ที่สามารถรักษาโรคบางอย่างได้ อย่างเช่น ลดอาการหอบหืด หรือช่วยในการรักษากระดูกและเนื้อเยื่อให้ดีขึ้นได้ แม้จะอยู่ในสภาวะความดันเลือดต่ำนั่นเองนะครับ แปดก็คือการเลี้ยงแมวช่วยลดระดับความเครียดในคนได้ด้วย จากการศึกษาของคนที่แต่งงานแล้วจำนวน สองร้อยสี่สิบ คู่ มาเปรียบเทียบและเห็นตรงกันว่าคู่แต่งงานที่เลี้ยงแมวมีระดับความเครียดน้อยกว่าผู้ที่ไม่ได้เลี้ยงแมวนั่นเองนะครับ เก้าก็คือแมวทำให้ผู้ชายมีเสน่ห์มากขึ้น จากการสำรวจเกี่ยวกับผู้ชายพบว่าผู้หญิงโสดกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คิดว่าผู้ชายที่ชอบเลี้ยงแมวมีแรงดึงดูดกับพวกเธอมากกว่าผู้ชายที่ไม่ได้ชอบเลี้ยงแมวนั่นเอง สิบก็คือเจ้าของแมวมีโอกาสเสี่ยงต่อการเป็นโรคเส้นเลือดในสมองอุดตันน้อยกว่าคนที่ไม่ได้เลี้ยงแมว ถ้าหากว่าลองพิจารณาดูดีๆ ก็จะพบว่าสาเหตุที่ทำให้เป็นเช่นนั้นอาจจะเพราะแมวมีระดับความเครียดน้อย แถมยังมีความดันเลือดและคอเลสเตอรอลต่ำนั่นเอง สิบเอ็ด ก็คือแมวสามารถช่วยให้คนกลับสู่อารมณ์ปกติหลังจากผิดหวังได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับ นี่ก็คือ สิบเอ็ด สาเหตุที่ทำไม คุณควรเลี้ยงแมวสักครั้งหนึ่งในชีวิตนั่นเองครับ และถ้าหากคุณได้ความรู้ดีๆจากคลิปวิดีโอนี้ไปแล้ว ผมก็ขอให้คุณกดไลค์กดแชร์และก็ติดตามคลิปวิดีโอนี้ไว้ด้วยนะครับ และก็ขอขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอนี้มากเลยนะครับ สวัสดีครับ